ได้กับเสียเป็นธรรมประจำโลก จึงสุขโศกไปตามความโง่เขลาในโลกนี้ไม่มีใครได้ทุกอย่าง และไม่มีใครเสียทุกอย่าง การได้ เช่น ได้ทรัพย์ได้ตำแหน่งได้คำชมเป็นเพียงด้านหนึ่งของชีวิตส่วน การเสีย เช่น เสียคนรักเสียทรัพย์เสียชื่อเสียงก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่เหตุที่คนเราสุขหรือทุกข์มากนั้น กลับไม่ได้อยู่ที่การได้หรือเสีย แต่อยู่ที่ความยึดมั่นถือมั่นและความโง่เขลาที่ไม่เข้าใจความเป็นจริงของโลก เช่น ยึดว่าสิ่งที่ได้จะอยู่กับเราตลอดไป หรือยึดว่าสิ่งที่เสียไปไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา เมื่อยึดมั่นในสิ่งไม่เที่ยง ก็ทุกข์เมื่อเข้าใจธรรมชาติของโลกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ใจก็จะวางได้ ดังนั้นผู้มีปัญญาจะไม่สุขจนลืมตัวเมื่อได้ และไม่โศกจนสิ้นหวังเมื่อเสีย เพราะรู้เท่าทันธรรมดาแห่งโลก ส่วนผู้หลงใหลในโลกก็ยังคงวนเวียนอยู่กับสุขและทุกข์ไม่รู้จบ สรุปความเข้าใจในธรรมดาของโลก คือหนทางพ้นทุกข์ส่วน ความโง่เขลา คือเชื้อไฟแห่งสุขโศกที่ปรุงแต่งใจเราเอง